สร้างปัญหาให้ครูทุกวี่ทุกวันเลย โดดเรียนตลอดอะนั่งรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวครูปกครองก็มา โอ้ย ร้อนจังเลย ถ้าได้กินอะไรเย็นๆก็คงจะสดชื่นน่าดูเนาะ
ให้ผมไปซื้อให้ไหมครับ
เธอคิดว่าครูไม่รู้ทันเธอเหรอ ถ้าครูให้เธอไปซื้อ เธอก็หนีเข้าป่าไปอีกสิ งั้นเธอรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวครูไปซื้อเอง โอเค เก็บข้อมูลเรียบร้อยค่ะธนพร
ครูคะ ครูรู้ไหมคะในหมู่บ้านหนูมีแม่กินลูกค่ะ ชาวบ้านทนไม่ได้ จึงเรียกตำรวจมาจับค่ะ
ฮะ แม่กินลูกแท้ๆของตัวเองเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแม่กินลูกในไส้ค่ะพะลูกอะป๊อก8แม่ป๊อก9ค่ะ
สอง โอ๊ยธนพร เอาเวลาเทพ บ้านเธอขายรถมอไซค์ไม่ใช่เหรอ ทำไมยังขับรถมอไซค์ไม่เป็นอีกเหรอเนี่ย
เพื่อนในห้องผมที่บ้านมันขายป่า มันยังหายใจด้วยเหงื่อก็ได้แล้วครับ